สวัสดีครับผมรัตภูมิครับพากินพาเที่ยวพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วมเด้อพี่น้อง น้ำท่วมฝนตกไปสามสี่มือมานะครับท่วมครับท่วมแน่พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับท่วม ชานตริงพังเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้านะครับท่ามกลางฝนตกแล้วนะครับเอามาเบิ่งนะครับคือน้ำท่วมนะครับ เป็นน้ำคลองนะครับน้ำคลองไหลท่วมทางปลาข้าวโพดเขาเจ้านะครับทั้งปลาทั้งนี้นะครับ อันตรายขนาดเลยครับ แต่ว่าก็ปลาหลายอยู่นะครับพี่น้อง ปูนครับท่วมครับท่วมแน่ครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องโอ้ยแต่ยานให้ยานนะครับน้ำไหลบึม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 นะครับไหลแห้งพร้อมนะครับ เบิ่งแล้วเบิ่งเบิ่งคืนน้ำไหลแล้วครับ ท่วมฮอดในบ้านคนนะครับ พี่น้อง ไผ อยากว่าเบิ่งน้ำก็มาเบิ่งได้เด้อครับ เด้อครับ แถวเชียงละเอ่อแถวอำเภอเทิงนะครับ มาทาง เอ่อพญาเม็งรายนะครับประธานสิริเขามาเบิ่งได้นะครับน้ำท่วมนะครับท่วมโดนอยู่นะครับท่วมมาได้ สิบกว่ามือแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำท่วมนะครับฟังเสียงน้ำไหลแล้วครับ ไหลแห้งขนาดเลยนะครับ นี่เขาอยู่ริมถนนนะครับริมฝั่งถนนนะครับริมฝั่งถนนน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมบ้านคนนะครับ นี่ครับน้ำท่วม นี่น้ำท่วมบ้านคนนะครับ พี่น้อง นี่ครับ น้ำท่วม น้ำท่วมนะครับ พี่น้อง ท่วมครับท่วมแน่นะครับ ไหลบักแห้งหนึ่งนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งเด้อครับมาเบิ่งพร้อมกัน นะครับ นี่ครับพี่น้องน้ำท่วม